มาบัดนี้พี่น้อง มาผัดคะน้า กินกับข้าวต้ม ตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระทะ อืม คะน้า ผัดเต้าเจี้ยวค่ะ ยายหญิงสิผัดกินข้าวต้ม กับข้าวต้ม เดี๋ยวรออีกจักหน่อย กระทะไฟฟ้านี่มันจะบ่ร้อนปานใด อืม บ่วะบ่สวง กินกับข้าวต้ม คุมไว้จักนิดนึง มาพี่น้องบัดนี้ได้ละ
อืมก็สวยดีนะ มันตกแต่ง
มันไหม้กระทะจักหน่อย กินกับข้าวต้ม บ่มีไข่เค็มแต่ว่าจะกินกับข้าวต้ม กินกับอันนี้ เดี๋ยวไปกินกันจ้ะ อึ๊บ มาบัดนี้ กินให้มันสวง มันบ่วะบ่สวงพี่น้อง ข้าวต้มฮ้อนๆ อืม ผัดคะน้าซื่อๆนี่ล่ะใส่ กระเทียม น้ำมันหอยก็บ่ใส่ผงชูรสแล้วก็เต้าเจี้ยว น้ำตาล อืม กินให้มันวะ อืม ข้าวต้มสดฮ้อนๆ อืม เขาทาอยู่ อืม พี่น้อง กินจั่งใดก็บ่วะ อืม เอาล่ะ ข้าวต้มก็เลิศถ้วย แล้วอิงก็จะกินต่อกันเด้อ